จากบริษัท C.R. Mechtech นะคะ วันนี้เรามาดูชนิดของ probe ที่ใช้กับเครื่องเช็ครั่ว H25IR Pro กันนะคะ เวลาที่สั่งซื้อเนี่ยจะมี probe ให้เลือกทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ จะเป็นแบบ Smart Probe แล้วก็จะเป็นแบบ LED บวก Button Probe แล้วก็มีตัว Standard Probe วันนี้เรามีของจริงมาให้ดูนะคะ จะเป็นตัว Standard Probe ซึ่งไม่มีปุ่มอะไรใด ๆ เลย เป็นก้าน probe ธรรมดานะคะ มาพร้อมสาย แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบที่มี LED พร้อมกับปุ่มกดนะคะ ตัว LED เนี่ย ถ้าเราใช้เครื่องอยู่เนี่ย แล้วมันเจอก๊าซรั่วเนี่ย มันก็จะไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมานะคะ แล้วส่วนปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับในการ set zero แทนที่เราจะต้องไปกดหน้าเครื่องเนี่ย เราก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ในการ set zero หรือกด enter ที่หน้าเครื่องเราใช้ปุ่มนี้ได้เลย กับอีกแบบหนึ่ง Smart Probe Smart Probe เนี่ยจะแนะนำให้ใช้ใน lab หรือว่าสำหรับ Engineer นะคะ ทาง QC QA คนที่จะต้องมีการปรับเซตเครื่องบ่อยๆ เนี่ย แทนที่เราจะต้องไปกดที่หน้าเครื่องเราก็สามารถปรับที่ probe ได้เลย แต่ที่แนะนำถ้าใช้ในไลน์การผลิต แนะนำ2รุ่นนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะทนกว่า นะคะ